ง
โอ้ยทำยังไงเนาะ
อะไรทำไม
ไปจังไหนมา
มาหานี่ไง
เอามาหาว่า
เอาผลหมากรากไม้มาให้นี่ไง้
โอ ย เออมากกะดีที่ถามหยังเนี่ย
ถามอีกแล้ว มาปุ๊บถามปั๊บ
อันรถเครื่องอัน ที่เขายึดมาราคาจักหมื่นกว่าบาทบ่มีบ่
ผู้ใดยึดมา
บ่ปกติอัน เครื่องปุ่นเขายึดเนี่ยที่บ่มี
ไม่มีรถยึด
บ่
รถยึดเท่ากับต้องไปประมูลมา ประมูลมาเสร็จเท่าจังมาขายได้
ค่ะ บ่
ราคาหลักหมื่นมันหายากตอนนี้
บ่ว่าพื้นว่าอันเขายึดมาจักคันเขามาซ่อมขายนั่นราคาเท่าไหร่
ซ่อมขายมันก็ต้องเบิ่งตามร้านแล้วแต่ของหนูมันบ่มีที่ร้านก็บ่ได้มีขายกัน
บ่ โอ้แล้วที่เอามาให้อีปุ้ยนั่นออกใหม่ได้บ่น่ะ
อันนั้นซื้อมือสองมาคือกัน20,000 กว่าบาทนั่นน่ะ
ซื้อมาแต่ไส
ซื้อมาแต่วัฒนาพุ่น
โอ้ยบักแย่มันก็ว่ามีหลายอยู่พุ่นมันซื้อมาแล้วมันก็บ่ให้
เออ
มือสองหมื่นกว่าบาทก็มี
เออ ก็บ่
เจ้า ทำถามให้แน่เป็นหยังอ่ะ สภาพก็บ่พอดีปานใดดอกปานกลาง
เอาปานกลาง
เออ
หมื่นกว่าบาทนี่หมื่นจักบาทหมื่นกว่าบาทเจ้านี่
เอาหมื่นกว่าบาทจัก14,000 15,000จังซี่
14,000 15,000เดี๋ยวสิหา
แต่เอาให้สภาพมันดีๆได้เด้ล่ะ
แบบขับได้ขี่ได้
ขี่ได้แต่ให้ยันดีแน่น่ะ
ขี่ได้อย่างดีเนาะ
ขา
โอ้ขาบ่ดีเอาออโต้เลยวะล่ะ
เออ โอ้ยขี่ <laughs> บ่เปลี่ยนดอกแนวนั้นว่าสิไปอัน ออกไม่อยู่
แล้วก็ออกไม่ลดผ่อนเ
โอ้ยพุ่น
ดือนละบ่จักบาท
โอ้ยส่งบ่ไหวดอกต้องออกธ.ก.ส.
ออกไปกู้ธ.ก.ส.เอา
ธ.ก.ส. ก็ซื้อเงินสดเขาก็ซื้อหั่นล่ะคันนี้กัน
เอาก็บ่ซื้อธ.ก.ส.เอาบ่ดีกว่า
เอา แล้วเงินอยู่ไสล่ะ
อ้าวผ่อนกับธ.ก.ส.ดิ
เอาพอธ.ก.ส.มันถือกว่าไปผ่อนอยู่ร้านเด้
นั่นล่ะก็คือบ่ซื้อธ.ก.ส.
มันไอ้ตอนนี้ช่วงมันพักนี้
อ๋อช่วงพักนี้อยู่
เออ
อ๋อ เออหนูก็บ่ค่อยเข้าใจหรอก
ก็เลยว่า เออหาสภาพดีๆเนี่ย
ไปซื้อป้ายแดงเลยง่ายกว่า มือสองมันก็ห้างมันก็พัง
โอ้ย เอากับ
มันเชื่อใจบ่ได้ขนาดข่อยเอามาขายเองก็ยังพังแล้วพังอีกอยู่
ว่าของอีปุ้ยบ่
บ่คุ้มดอก ของน้าปุ้ยนี่ซื้อยังดีซื้อยังแพงนะมันก็ขับดีอยู่ ซื้อ20,000 กว่าบาทนั่นน่ะ
โอ้
มันจังดี
มือสองเขาบ่มือสองเลยบ่
ไปซื้อป้ายแดงโลดจะไปซื้อหรอกมือสอง
ก็จะว่าขั้นนั้นมันแห้งอยู่เด้แต่ว่ามันยันยากอะพอดีพักนี่มันต้อง
บ่จักบาทนึงดอก
ตุลาพุ่นมันจะค่อยอีก บ่ได้พักดี
นั่นละ
มันสิเบิดฉีด3 ปี
นั่นละรออีกจักหน่อยก่อนอย่าไปฟ้าวรถเป็นหยัง
รถเป็นหยังมันสองคันลางเทื่อมันเอาคันนี้ไปย้ายกันยันคันนั้นที่มันยันยาก
โอ้ยขนาดมันยันยาก
เออ
โอ้ก็ย้ายเขาเอาไปที่ล่ะ
แต่ว่าแห้งแห้งแห้งเด้คันนั้น
เออ
บักอันนั้นมันบ่อยู่แต่ก่อนบักสั้นเฮ็ดให้บักสั้นมันพอตายก่อนที่นี่สร้างใหม่ๆมันบ่ค่อยเข้าใจ
เออ โอ้ เออบ่เข้าใจเฮา
เออบ่เข้าใจก็รถมันเข้าใจก็เฮ็ดรถจังว่าถามเบิ่งก็น่าว่า
เออ เออได้ได้ได้ นั่นละเอาไปเลี้ยงรถ ไปแล้วนะ
ไป ไปเออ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  ก่อน ธ.ก.ส. กะมันก่อนปีละ8,000
ผ่อน ธ.ก.ส.อันนั้นผ่อนง่ายๆเออ
เออมันผ่อนง่ายผ่อนถูกเนี่ย